สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสัน101ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Mitsubishi Space Wagon นะครับ ปี 2011 ตอนนี้ลูกค้าเหลือรีโมทชุดเดียวนะครับทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอก 1 ชุดนะครับ โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมาทดสอบระบบให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ ล็อก unlock นะครับ ตัวนี้รีโมทใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบ immo ให้ดูนะครับ สังเกตดูที่ไฟวัดรอบนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้นะครับ ระบบรีโมทและระบบ immo ใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้จะมาทดสอบดอกเดิมของลูกค้านะครับ ทดสอบ test ระบบรีโมท ล็อก unlock ล็อก unlock รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สังเกตดูที่ไฟวัดรอบอีกสักครั้งนะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิม เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบโทร 091-064-1601 ช่างชัย ยโสธร ขอบคุณครับ